สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอันกาจบัณฑิต
Let's go!
วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศความน่ารักสดใส นอบน้อมกตัญญู มีสัมมาคารวะของสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม ที่เข้ามอบของขวัญปีใหม่รับพรปีใหม่จากครูสลาจากบอสใหญ่ปัญญานิรันดร์กุล เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
พวกเราคือแนวหน้าของยุ้งข้าวนะ เพราะเรามีศิลปินหลายคนก็จริงแต่ว่า เราอยากเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นต้นแบบ มันยังไม่ชัด มันมาเริ่มชัดตอน ไรอัลซันฟอร์มนี่แหละ เพราะฉะนั้นการเป็นนักแสดงก็ตามการเป็นนักร้องก็ตามเนี่ย มันล้วนแล้วแต่เป็นหลักสูตร ให้กับ คนรุ่นถัดไปไปในตัวนะ ก็ขอให้ ทำให้มันสำเร็จ นอกจากให้ค่ายทำแล้วในสิ่งที่พวกเราต้องทำให้ได้แล้วใกล้เคียงกับ สมมติเรามองพี่เบิ้ลพี่ก้องเป็นหลัก ทำยังไง TikTok เราจะมีคนตามเยอะแบบนั้น ทำยังไงสื่อส่วนตัวเราถึงจะแข็งแรงแบบ ถ้าเราทำตรงนั้นแข็งแรง อื่นๆเหมือนว่า Workpoint เป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วก็ทั้งสามคนก็จะเป็น แนวหน้า เพื่อให้คนอื่นเดินตามเช่นกันประสบความสำเร็จครับ
ละครเนาะให้ได้รับสิ่งสำเร็จนะทุกอย่างก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วทีนี้แหละนะไล่มาเทมาจากเวลากว่ามันจะมานะโอ้ยไม่รู้จะทำอะไรเมื่อไหร่ได้ทำแต่ตอนนี้เมื่อไหร่จะได้พักบ้างอะไรเงี้ยนะเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตและก็ใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ตนได้แล้วอันนี้ต้องเป็นประโยชน์ผู้อื่นแหละเนาะสร้างความสุขให้คนอื่นต่อไปเขาได้รับความสำเร็จเนาะได้รับสิ่งที่ดีงามได้รับความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสุขภาพใจแข็งแรงมีแต่ความเจริญในทุกอย่างเลย
สาธ
จ้าจ้าจ้าโชคุดีโชคดีโชคดีในวันปีใหม่ นะเจอกันก็มีแต่สิ่งดีๆอยู่แล้ว
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย